เอามาเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าพู่กันเรียกเด็ก พู่กันเรียกเด็กเป็นประสบการณ์สยองขวัญของมิกะมิกะเป็นคนไม่มีเซนส์แต่ดันเป็นคนที่ถูกผีสิงง่ายมากๆมิกะเป็นคนทำแลบนะซึ่งคนทำแลบมันจะมีคู่หูเนาะเพื่อนคู่หูของมิกะจะเรียกมิกะว่าเสาอากาศเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ดึงดูดสิ่งอัปมงคลหรือผู้ผีวิญญาณอะไรเงี้ยให้เข้ามาหาตัวเองนั่นแหละเพื่อนเขาจะพูดว่าเป็นคนลักษณะนี้แต่ว่าตัวมิกะเองไม่ได้รู้สึกนะว่าตัวเองเป็นแบบนั้นวันหนึ่งแล้วกันในช่วงหน้าร้อนระหว่างที่มิกะกำลังทำแลบในสภาพแบบว่าร้อนอบอ้าวเครื่องปรับอากาศก็เสียสิ่งที่มิกะใช้ให้ตัวเองเย็นขึ้นได้มีแค่พัดลมเก่าๆตัวหนึ่งจังหวะนั้นเองเพื่อนคู่หูแลบของมิกะที่ลากลับไปในช่วงหน้าร้อนนะก็กลับมาพอดีพร้อมกับของฝากพวกแบบว่าซอสผลส้มปลาป่นของฝากจากต่างจังหวัดนะแล้วก็มีของแถมแปลกๆมาด้วย1ชิ้นสิ่งนั้นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆแบนๆมีตัวหนังสือเขียนเอาไว้บนฝาปิดกล่องเขียนด้วยพู่กันตวัดตวัดอ่านออกแค่2ตัวคือตัวทะกับตัวโละแล้วไอ้เพื่อนเขาก็แบบว่าพอกลับมาก็อารมณ์คึกๆกันเนาะก็แบบหยิบกล่องมาจะเปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนาเอาแล้วนาอะไรเงี้ยมิกะแอบรำคาญความลีลาของเพื่อนแบบจะเปิดก็เปิดดิสุดท้ายก็เปิดออกมาก็เป็นพู่กัน3แท่งกับแท่นฝนหมึกแล้วก็เป็นเหมือนแท่นที่เก็บพู่กันอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเขาก็พูดต่อว่ารู้ไหมว่าขนพู่กันเนี่ยทำมาจากผมเด็กนะมิกะไม่ค่อยรู้สึกแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่คอมเมนต์ว่าเลยคือคนจีนก็ใช้เส้นผมมาทำพู่กันเหมือนกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะว่าคนญี่ปุ่นสมัยก่อนก็ใช้เส้นผมมาทำพู่กันเหมือนกันแต่นั่นแหละด้วยความที่พู่กันเนี่ยมันมีรูปร่างแปลกๆคือพู่กันปกติปลายมันจะยาวๆแหลมๆใช่ไหมแต่พู่กันเนี่ยเป็นพู่กันสั้นๆ3แท่งมันก็ถามว่าทำไมมันดูสั้นจังทั้งที่บอกว่าทำมาจากเส้นผมอะไรเงี้ยเพื่อนของคุณมิกะก็พูดต่อว่าอ๋อมันเป็นประเพณีท้องถิ่นของบ้านเกิดของเพื่อนเขานะถ้าคลอดเด็กผู้ชายเมื่อเด็กผู้ชายอายุครบ4ขวบจะเอาเส้นผมมาทำเป็นพู่กันมิกะก็ถามต่อว่าทำไปทำไมอ่ะเป็นที่ระลึกหรอไอ้เพื่อนเขาก็เล่าต่อว่าผู้ชายเด็กผู้ชายอ่ะพอโตขึ้นอ่ะต้องสืบสกุลใช่ไหมแล้วทุกคนอ่ะเมื่อโตแล้วอ่ะก็มักจะออกไปทำงานนอกบ้านทิ้งบ้านเกิดกันหมดด้วยเหตุผลเนี้ยคนในครอบครัวก็เลยจะใช้พู่กันเนี้ยเขียนจดหมายไปหาลูกชายซึ่งมีความเชื่อกันว่าถึงจะอยู่ไกลแค่ไหนแต่ถ้าใช้พู่กันเนี้ยพู่กันที่ทำจากผมของคนคนนั้นก็จะเรียกลูกชายให้กลับมาหาได้เพื่อนก็อธิบายให้มิกะฟังมิกะก็เลยพูดแซวๆประมาณว่าโหแบบนี้เรียกว่าจับเส้นผมเป็นตัวประกันไหมคือไอ้เพื่อนเขาพูดว่า ก็คงใช่แหละมั้งอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆป่ะเมื่อก่อนกูเข้าใจด้วยซ้ำว่าทุกที่ทำพู่กันแบบด้วยวิธีนี้อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยมิกะก็เลยสนใจเว้ยว่าถ้าใช้พู่กันนี้เขียนจดหมายไปคนนั้นจะกลับมาหาใช่ไหมและถ้าลูกชายหรือคนคนนั้นตายไปแล้วล่ะไอ้เพื่อนเขาก็ตอบต่อว่ากลับมาสิ กลับมาแน่นอนเมื่อก่อนอ่ะเพื่อนเขาอ่ะเคยลองใช้พู่กันนี้ด้วยแล้วเพื่อนเขาอ่ะก็หยิบพู่กันมาหนึ่งแท่งแล้วก็แบบจับขนพู่กันเล่นแล้วก็เล่าให้ฟังประมาณว่าย้อนกลับไปตอนสมัยเขา8 ขวบมันมีหน้าร้อนหน้าร้อนหนึ่งละกันที่อยู่ดีๆมีเด็กผู้ชายอายุไล่เลี่ยกันเดินมาทักว่ากลับมาแล้วนะตอนที่ ไอ้เพื่อนจะใช้ชื่อเพื่อนมิกะว่าไอ้เพื่อนนะไอ้เพื่อนกำลังนั่งเล่นอยู่บนม้านั่งยาวที่สวนหน้าบ้านคือตอนนั้นเองไอ้เพื่อนเนี่ยเขาคิดว่าคนคนนี้น่าจะเป็นลูกญาติแต่ลูกญาติเขาก็มีแต่เด็กผู้หญิงนะ แต่ว่าก็ด้วยความที่เด็กอะเนาะมีคนมาเล่นด้วยก็เล่นเล่นกันอยู่พักใหญ่ๆเลยเล่นด้วยกันจนกระทั่ง หมดหน้าร้อนอะแต่เด็กผู้ชายก็ไม่ยอมบอกชื่อตัวเองสักทีจนถึงเย็นวันหนึ่งที่มันจะหมดหน้าร้อนละเด็กผู้ชายได้เดินบอกไอ้เพื่อนว่าลาก่อนนะไอ้เพื่อนเนี่ยก็ได้ถามไปว่าจะไปโดยไม่บอกชื่อกันสักหน่อยหรอเด็กผู้ชายก็เลยตอบกลับมาว่าเราชื่อว่าทัตสึทาโร่คืนนั้นเองอ่ะไอ้เพื่อนก็เลยกลับไปเล่าให้แม่ฟังด้วยความเข้าใจว่าเป็นลูกญาติใช่ไหมว่าแม่ทัตสึทาโร่อ่ะกลับไปแล้วนะแม่ก็ทำหน้าตกใจเลยเว้ยประมาณว่ารู้จักชื่อนี้ได้ยังไงนั่นน่ะเป็นชื่อของพี่ชายลูกนะไอ้เพื่อนก็งงประมาณว่าอ้าว กูไม่ใช่ลูกคนเดียวหรอคือเข้าใจมาตลอดว่าตัวเองเป็นลูกคนเดียวเว้ยแม่เขาเลยเล่าความจริงให้ฟังว่าจริงๆแล้วไอ้เพื่อนเนี่ยเขามีพี่ชายหนึ่งคนแต่เสียชีวิตหลังจากไอ้เพื่อนเนี่ยเกิดได้ไม่นานเสียชีวิตด้วยการจมน้ำในบึงบึงหนึ่งแล้วกันหาศพไม่เจอสิ่งของที่ดูต่างหน้ามีเหลืออยู่อันเดียวก็คือพู่กันเนี่ยแหละที่ทำมาจากเส้นผมตอนไอ้คุณทัตสึทาโร่อายุ4ขวบซึ่งในความเป็นจริงนะตามพิธีนี้เลยอะถ้าเจ้าของเส้นผมเสียชีวิตอะต้องทำลายพู่กันทิ้งด้วยแต่พ่อแม่ของไอ้เพื่อนเนี่ยเขาทำใจไม่ได้ก็เลยเลือกที่จะเก็บพู่กันเอาไว้แล้วพอไอ้เพื่อนเขาเล่าจบใช่ปะก็เก็บพู่กันใส่กล่องมิกาก็พูดต่อว่าฟังดูเหมือนเรื่องโกหกเลยเนาะเด็กผู้ชายคนนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ใกล้บ้านหรือเปล่าที่อยากจะรู้ประวัติของทัตสึทาโร่อะไรเงี้ยก็เลยแกล้งเล่นอะไรเงี้ยไอ้เพื่อนก็ตอบว่าก็อาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยมิกาก็ถามต่อว่าแล้วพู่กันนั้นทำมาจากเส้นผมของพี่ชายเธอหรอไอ้เพื่อนก็ตอบอีกว่าใช่ มิกาก็ตอบว่าอย่าบอกนะว่ามึงกำลังคิดจะใช้พู่กันเรียกพี่ชายมาไอ้เพื่อนตอบแบบสั้นๆว่าเปล่า ไม่ต้องเรียกหรอกมาอยู่นานแล้ว
อ้าว
หลังจากนั้นเองมิกาก็รู้สึกเย็นไปทั้งห้องโดยที่แอร์ยังคงเสียเหมือนเดิม จบ